สวัสดีค่ะ เราเป็นเด็กต่างจังหวัดก็อยากทานอาหารแบบบ้านๆเนาะ เราก็ลองทำทานค่ะ วันนี้เราจะแกงหน่อไม้ใส่น้ำใบย่านางค่ะ วัตถุดิบไม่กี่อย่างนะคะ เราก็โขลกทุกอย่างรวมกันเลยค่ะ พริกกระเทียม หัวหอมค่ะ ตะไคร้นะคะ ใส่เกลืออีกสักนิดนึงค่ะ ก็จะทำให้ละเอียด ทำให้โขลกได้ง่ายๆ แล้วก็จะเตรียมวัตถุดิบก็จะมีใบแมงลัก และวันนี้จะใส่เห็ดชิโมจิค่ะ ใส่ลงไปนะคะแล้ววันนี้ใบยะนางเราใช้วิธีปั่นนะคะ ปั่นแบบง่ายดีค่ะ สะดวกสะดวกค่ะ ดูน้ำข้นมากๆเลยล่ะค่ะ สีเขียวสวยๆค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แกงหน่อไม้ใส่น้ำใบยะนางนี่คนอีสานนี่ชอบมากเลยล่ะค่ะ และใบยะนางนี่ก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะ เหมาะที่จะนำมาแกงใส่น้ำ เออใส่หน่อไม้เรานี่ล่ะค่ะ ดูค่ะสีสวยๆค่ะ แล้วเราก็ใส่เห็ดชิโมจิเนาะ อร่อยนะคะ ใส่เห็ดชิโมจิซื้อได้ตามท้องตลาดเรานี่ล่ะค่ะ พอทุกอย่างร้อนเรียบร้อยเดือดแล้วเราค่อยปรุงรสด้วยน้ำปลาร้ากลิ่นหอมๆนะคะ เราใช้น้ำปลาร้าสำเร็จรูปเด้อค่ะ พอดีว่ามีน้ำปลาร้าสำเร็จรูปพอดีพอดีเลยล่ะค่ะ ปรุงรสได้เรียบร้อย อย่าลืมใบแมงลักกลิ่นหอมๆนะคะ อร่อยค่ะ